สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิดารัตน์เมฆนิตินะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เอก วิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มารับปริญญานะคะในวันนี้นะคะ ก็เดินทางไกลมาจากชุมพรเลยนะคะ ก็มีความสุขนะคะที่ญาติๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องของหนูเองนะคะ ได้มาร่วมยินดีด้วยค่ะ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็เตรียมตัวก็คือเราก็ รู้กำหนดการก็เลยเตรียมตัวมา แล้วก็ขับรถมาเองค่ะ เป็นครั้งแรกที่ขับรถมาเอง <laughs> ด้วยตัวเองปกติจะเป็นคนนั่งนะคะ ก็ถือว่าประสบการณ์แปลกใหม่นะคะ ขับมาเองผจญภัยเองทุกอย่างนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ
วันนี้มารับปริญญาของน้องสาวนะคะ ก็อยากบอกกับน้องว่าดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ที่น้องเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็รอวันนี้มานานมากเลยนะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีศักดิ์สิทธิ์เสื้อกระโทกนะครับ ก็จบมาจากคณะครุศาสตร์ สาขา เอกพลศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ความรู้สึกในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้จบการศึกษา จากมหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ว่า ได้มารับที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ มีการต้อนรับที่อบอุ่นครับสำหรับการเตรียมตัวของผมนะครับ วันนี้ก็การเตรียมตัวรู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็มีการเตรียมร่างกายมาที่ดีครับ
ค่ะวันนี้ก็มารับปริญญาของเพื่อนค่ะ แล้วก็แฟนค่ะ แล้วก็วันนี้อยากจะบอกบัณฑิตทุกท่านเลยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จใน หน้าที่การงานนะคะ หลังจากจบปริญญาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อนางสาวสมฤทัยเพียรแท้ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานอยู่ที่รพสตบ้านสำคัญค่ะ เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขศาสตร์ค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีทีเดียวเลยนะคะ ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืน วางแผนการเดินทาง วางแผนการแต่งหน้า วางแผนการทำผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิมาอุ่นพักนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็นครูอยู่โรงเรียนเอกชนค่ะ โรงเรียนนารีวิทยาค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะอ๋อวันนี้เหรอคะ ก็มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ เที่ยงคืนเลยก็ตั้งแต่ไปแต่งหน้าแล้วก็เตรียมมาพร้อมกลับมาบ้านก็เตรียมของอะไรขึ้นรถตู้มากับญาติๆเลยค่ะ